อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับคุณครูไทยและก็น้อง
นิว
อ่า เดี๋ยววันนี้เรามา
พับจรวดกระดาษร่อนนานกันครับ
พับ อ้าวสุดเฟี้ยวกันไปเลย เดี๋ยว ให้พี่นิวทำช้าๆเนาะ โอเคไหม แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆที่บ้านจะได้ทำตามกันได้ โอเคไหมครับ
ครับ
ไฮไฟ เริ่มกันเลยยัง
เริ่ม
เริ่ม อ่า อ่าขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือพับกระดาษให้ให้ตรงแล้วไม่มีอะไรเหลืออยู่ตรงนี้นะ
อ่าไม่
ห้ามให้กระดาษแผ่นห้ามให้ตรงนี้เหลือ
ถ้าไม่ตรงนี้เหลือตัดมัน
ห้ามให้ตรงนี้เห็น
ตัดมันออกได้ไปไปได้ไหมครับ
ไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่เรียบมันร่อนไม่เฟี้ยว
<laughs> อ๋อ คือให้ไม่ให้มันเหลือก็คือให้มันพอดีกันใช่ไหม
ใช่
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่แต่ว่ามันไม่พอดีกันแค่นิดเดียวก็ไม่เป็นไร
อ่า เดี๋ยวถ่าย
ได้
ถ่ายให้ดูหน่อยนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะ ถ่ายให้เท่ากัน เอาให้เท่ากันเลยใช่ไหม
ใช่
นี่ ถ้าเราไม่เท่ากันมันจะเป็นยังไงครับ
ถ้าเราไม่เท่ากันมันก็จะพับแล้วเราก็จะทำให้ตอนที่ ตอนที่เราได้เอาใส่เป็นแบบนี้มัน
มันจะเบี้ยว
เดี๋ยวตอนที่เราได้เลงแบบว่า พับลงมาแล้วมันเดี๋ยวมันจะเบี้ยวแบบนี้
อืม
น้อยกว่าถ้าเราพับไม่ตรงอ่ะ
อ่า ทีนี้เราพับขึ้นมาปุ๊บ ไหนโชว์ให้กล้องดูหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะ
นี่เป็นแบบนี้ อ่า มันจะลอยแบบพอดีกันเลยแบบ
แล้วเรากลับ
กลับบ้าน
ไป แล้วเราไปตรงนี้นะ
อ๋อ ไม่ได้กลับบ้านนะ
ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ
กลับด้านกระดาษ อ่า โอเคครับ นี่เป็นแบบนี้ โอเค แล้วยังไงต่อครับ
แต่แต่แล้วเราต้องให้มันเป็นด้านที่อยู่ข้างในนี้
อ่า โอเค อ๋อ ด้านข้างในใช้ มา
ค่ะ
จัดไปต่อเลย step สอง ขั้นตอนที่สอง
step สอง
อ่า ขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สอง ก็คือ หากล้องลง
อ่า
ขั้นตอนที่สอง ก็คือพับฝั่งนี้นะ ขวาลงมา
อืม
จนถึงให้หัวตรงนี้ แหลมๆนะ
อื
จนถึงให้หัวให้หัวข้างซ้ายแหลมๆนะ
ม อืม
พับลงไปเลย
พับลงไปเลย นี่พับกันสดๆเลยนะครับ น้องๆพับกันตามได้เลยนะ
แล้วเรา
นี่ให้มันแหลมๆอย่างนี้ ให้มันเท่ากันด้วยใช่ไหม
ให้มันแหลมๆนะ
อ่า แหลมๆเลย
ให้เท่ากันด้วย
เท่ากันด้วย
แหลมๆนะห้ามให้ตรงนี้เลย
อ่า เลยไม่ได้นะ
กด
เอาให้พอดีกัน
กดไว้ก่อน
กดไว้ อ่า มาช่วยไหม
ไม่นะ
อืม ค่อยๆทำไปนะ จะได้จรวดเฟี้ยวๆใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
แล้วก็รูดกรีดตรงนี้หนึ่ง
อืม กรีดเลย ปึ๊บ ซิง อ่าให้คมกริบเลยนี่
แล้วก็ ขั้นต่อ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเช่นกัน
อีกด้านหนึ่งก็เช่นกัน
แต่ว่าต้องให้ด้านเหมือนเหมือนกันนะ
อ่า
เอาด้านซ้ายนะ
อ่าด้านที่ยังไม่ได้พับพับมาเลย
พับมาตรงนี้ พับมาเส้นตรงด้านขวาตรงนี้
อ่าเห็นไหมเอ่ย
พับมาเส้นตรงนี้
อ่านี่ครับเห็นแล้วเห็นเส้นแล้วเห็นเส้นแล้ว
แล้วเราก็พับลงมาเลย
เลย พับมันเลย
แล้วก็ให้หัวแหลมเหมือนเดิม
หัวแหลมเปรี้ยวๆเหมือนเดิมนี่สลับข้างกันนะครับเด็กๆเมื่อกี้เราพับข้างขวาเราก็มาพับข้างซ้ายใครพับข้างซ้ายก็สลับมาพับข้างขวาใช่ไหมครับ
แล้วก็อย่าไปพับด้านล่างอันนี้นะ
อ้าว พับผิดด้านนะพับข้างเดียวกันนะเอาข้างบนเหมือนกันนะ
<laughs>
อ่าเสียง
และขั้นตอนที่ อุ๊ยติด แล้วต่อแล้วขั้นตอนที่อะไรนะ
ขั้นตอนที่สี่
สามสี่
อ่า
ขั้นตอนที่สี่ก็คือพับพับจากข้างบนลงมาข้างล่าง
อ๋อพับเท่ากันเลย
เช่นกัน
พับลงมาเท่ากันเลย
พับลงมา เท่าให้เสร็จ
อ่าให้เท่ากันเลยนี่
ให้เท่ากันเลย
พับครึ่งลงมาให้เท่ากัน
แล้ว ก็กรีด
กรีดเลย คือ อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> เอ้ย
ตึบโป๊ะอันนั้นมันกรีดใช่ไหม
ใช่กรีด
อ่า
แล้วเราก็จะได้ลักษณะที่กลายเป็นแบบนี้นะ
โอ้กระดาษเป็นอย่างนี้อ่ากระดาษจะมีรอยๆอย่างนี้
และเราก็จะพับ
อ่าไหนไหน stop เนี่ย
ไปด้านหลังไปด้านหลังนะ
อ่าไปด้านหลังมันโอเค
แล้วตอนที่เราไปด้านหลังเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว ก็ต้อง เอาอันนี้
อ่า
ให้มันพับ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องขวา
ให้ให้ด้านขวา พับลงมาจนถึงเส้นที่อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะ
อ่าจัดไป
แล้วก็ต้องให้ให้ตรงนี้ถึงเส้นตรงนี้นะ
อืม
ให้ให้ลอยไปตรงนี้ถึงเส้นตรงนี้
อ่า
แล้วก็พับให้ตรงนี้เป็นแบบนี้
อืม
มันพับเสร็จข้างหนึ่งแล้วก็ด้านซ้าย ไปด้านซ้ายนะ
อืมงัด เดี๋ยวมุมนี้เลยเดี๋ยวให้มุมนี้เลยนะ
แล้วก็ ไปด้าน จากขวาแล้วไปซ้ายนะ แล้วไปด้านซ้ายนะ แล้วก็ แล้วเราก็เช่นเดียวกันนะพับ พับฝั่งนี้ แหลมๆไปที่ตรงเส้นนี้รอยนี้ แล้วก็จะ เป็นแบบนี้
อืม
ขั้นตอนที่ห้า
หน้าตาเหมือนที่ใส่เคปที่ใส่เคปอยู่นะ
เดี๋ยวขั้นตอนที่ห้า
อืมมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็คือ พับหัวตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อมันมีเส้นแบ่งครึ่งอ่า
เห็นไหมเห็นไหม มันจะมีเส้นแบ่งครึ่งแล้วเราก็ลองพับไปตรง ครึ่งตรงนี้ที่เราทำ
อืมครึ่งตรงกลางอ่ะ
เห็นไหม พับมันครึ่งไปตรงนี้เลย
อ๋อให้เส้นมันไปชนกันเลยเหรอ
แล้วเราพับมันออกไปนิดนึงก็ได้เพื่อที่จะเห็น
อ๋อ
เห็นนะ
อืม
แล้วก็ พับมันลงเลย
แล้ว
ยุบ
กรีดด้านล่างใช่ไหม
กรีด ให้มันลงไปเป็นแบบนี้นะ แล้วขั้นตอน ที่หก ก็คือพับ พับตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีรอยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พับมันเข้ามาตรง นี้นะ ทั้งสองด้าน
อืม อันนี้เป็นจรวดที่พับ ล้ำอยู่นะมันคือจรวดอะไรครับพี่นิว
ไม่รู้ชื่อ
อื
แต่ว่าเป็นพับที่ไกลนะ
ม ตั้งชื่อให้หน่อยได้ไหม
ไม่รู้
จรวด
ไม่ได้
จรวดสไปเฮ่
ไม่เอาจะเอาจรวดร่อนนาน
จรวดร่อนนานอ๋อมันคือมันคือ
จรวดร่อนนานสุด
มันคือตระกูลของจรวดร่อนนานใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่มันก็มีหลายแบบใช่ไหมแต่อันนี้ก็คืออีกหนึ่งแบบนะ
อันนี้ก็คือแบบที่ดี
แบบที่ดีเลย
แล้วเราก็ควบคุมง่าย
อืมควบคุมง่ายด้วยอ่า
แล้วเราพับด้านนี้ อันตอนที่เจ็ดพับด้านนี้ลงมา
อืมเราปิดไว้นะ
จนถึงตรงนี้พับปิดไว้ให้มันล็อกแน่นแล้วพับกลับไปอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็พับแบบนี้แล้ว
อ่ากลับ
เอาด้านขวา พับขึ้นมา
ขึ้นมา ครับกลับมันขึ้นมา
แล้วก็จะเป็นแบบนี้มันพับได้แล้ว
ก็คือสำเร็จสมบูรณ์หรือยังครับ
ยังไม่ค่ะ
ยัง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 
แล้วขั้นตอน ที่แปด
อ่าขั้นตอนที่แปด
ก็คือ พับจากหัวนี้นะ
ครับ
ลงมาเป็นปีกนะแต่ว่าอย่าให้
อ๋อทำเป็นปีกมัน
แต่ว่าอย่าให้มันเป็นแบบนี้มันผิดเพราะว่าเราเพราะเราต้องเอามาลงจนกว่าเราไม่เห็นมัน แบบนี้
อืม ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆดูนะครับ
แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้แล้ว
อ่าสำเร็จไปหนึ่งข้าง
ขั้นตอน แล้วก็ พับอีกข้างหนึ่งเช่นกัน ให้เหมือนกันเลย
อืมเป็นตระกูลร่อนนานที่คุณครูยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
แล้ว ขั้นตอนที่เก้า ก็ถึงแล้ว
เสร็จหรือยัง
ยัง
ยังเหรอ
แต่ว่าอันนี้ขั้นตอนที่ต้อง ระวังมากเพราะว่า เพราะถ้าเราได้พับด้านไหนแบบนี้จะไม่ work เลย
อืม
อันนี้เป็นขั้นตอนปรับหางเสือ
ปรับหางเสือหางเสือต้องเข้าป่าหรือเปล่า
หางเสือข้างหลังไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ หางเสือไม่มีเอาหางหางหมูก่อนได้ไหมครับ นี่อ่าเราก็พับกระดาษขึ้นมาข้างหลัง อันนี้คือกระดาษด้านหลังของปีกนะฮะ
แล้วเราก็พับให้มันเป็นแบบนี้นะ
อ่า
แล้วเราก็คลี่มันออกมา
อืม
ให้มันอยู่ข้างหลังแล้วเราแล้วแบบนี้เราต้องปรับให้ดีด้วยนะ
อื
แล้วเราก็ปรับนิดนึงก่อนที่จะปาทั้งหน่อย
ม มันก็จะเป็นรูปเฉียงๆนะ
แต่ว่าเราก็ห้ามให้มันถึงแบบนี้เพราะว่าถ้าแบบเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันจะไปตามใจชอบมันเดี๋ยวมันจะไปตามเนี่ย
อืม เราต้องแบบว่าปล่อยให้มันแบบหย่อนๆนิดนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวมันใช้ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนี้
อ่า
นิดนึง
นิดนึงนิดนึง
ต้องปล่อยให้มันเย็นก่อน
หย่อนหย่อนนิดนึงนะอย่าไปแบบว่าตั้งฉากขนาดนั้นนะ
แต่ว่าอย่าไปแบบว่าตั้งฉากต้องเอียงเอียงนิดนึง
อืม
แล้วก็อีกข้างหนึ่งด้วย แต่ว่าข้างนี้ จะต้องเหมือนกัน พับสองข้างเพราะถ้าพับข้างเดียวมันจะ ร่อนไปฝั่งนี้เลยแบบว่าคือ
อื
ไม่ได้
ม
เออมันก็ร่อนไปซ้ายหรือว่าขวา
อืมอันนี้คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใกล้เสร็จหรือยังครับ
ใช่แล้ว
อื
ต่อไปขั้นตอนที่สิบเอ็ด
ม คือ
ก็คือ
การบินเหรอ
ยังไม่เทสนะ
ยังไม่เทสนะ
อย่าเพิ่งเทสเราทำแบบนี้ก่อน
อ่าทำแบบนี้ก่อนเอากลับขึ้นมาก่อน
แล้ว เราก็กางแล้วเราก็ พับตรงปลายนี้ที่แหลมๆใช่ไหมคะ พับตรงนี้ขึ้นมา
เก็บมุมมัน
แล้วเราเก็บมัน แล้วเราก็ ไปอีกด้านหนึ่งด้วย แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวมันจะเห็นไหมว่ามันจะมีรอยตรงนี้ใช่ไหมพับมาลง ขึ้นทับรอยเลย พับขึ้นทับรอยข้างหนึ่งแล้วเราก็เอาเอานี้ออกปุ๊บแล้วเราก็ อันนี้ขึ้น
สลับเข้าไปอยู่ข้างในแทน
ไม่ต้องสลับ
อ่า
<laughs> แล้วเราก็กางออกมานะ แล้วเราก็ปรับตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
อืมมันก็จะปรับทั้งซ้ายขวาหน้าหลังเลยฮะ
เพราะถ้าไม่งั้นมันจะ ใช่
อ่า
แล้วก็เสร็จ แล้วก็ยังไม่เสร็จ ขั้นตอนที่สิบเอ็ด ก็คือเดี๋ยวตอนที่เราพับเสร็จแล้วแล้วตอนที่เราทำเป็นแบบนี้มันจะตรงหรือว่าเอียงใช่ไหม
ใช่
และแล้วเราก็ต้องเอาให้ปีกสองด้านนี้มันเท่ากันตอนที่มันขึ้น
อืมคือจัดแต่งทรงมาหน่อยก่อนจะบินใช่ไหม
ใช่ แล้วตอนที่บินเนี่ย ก่อนที่จะบิน อย่าลืม อย่าลืมทำทำแบบนี้กับมันด้วยนะ ลองลองนี้นะ แงบมันเข้าไป
อ๋อชะแง้มมันเข้าไปก่อน
และเราก็ค่อยบินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดตอนที่บินเสร็จแล้ว
จัดมา
นี่
หนึ่งเสร็จหรือยัง
นะ
หนึ่งสองบินสักทีหนึ่งว้าว สุดยอดเลยนะ อ่า
เสร็จแล้วไปลำหนึ่งเครื่องบิน
เสร็จแล้วลำหนึ่ง อ่า วันนี้ฝากช่องหน่อย ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์ ช่องนี้ด้วยนะ นะแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปกันต่อไหม
ต่อ
มีจรวดอื่นๆอีกนะกดซับไว้ได้เลยนะครับ
กด subscribe
อ่าเดี๋ยวจะเจอกับพี่นิวเรื่อยๆใช่ไหม
ได้ทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เลยได้จัดไป
ทุกวันอาทิตย์
โอเคทุกวันอาทิตย์นะ
แต่ว่าไม่ใช่ทุกวันอาทิตย์นะ
อ่า
บางวันอาจจะมีวันเสาร์
โอเค
ไม่ใช่บางวันอาจจะไม่ใช่วัน อาทิตย์เลย
อ่า ครับอ่ะ
แล้วก็ไม่เจอ
ไม่เจออ่ะไฮไฟ โอ้โอเค เจอกันครับ
เจอกันครับบ๊ายบาย
อ่า